สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็กของ Majorette นะครับ เออ ก็เป็นเจ้านิสสัน Cefiro นะ นี่ อ่า Drifter คริสตี้หลุยนะครับ นี่ Cefiro A สามสิบเอ็ด สวยๆนะครับ อ่า นี่ครับผม แพ็กเกจก็มาด้วยแพ็คใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มีรูปคริสตี้หลุย มีรูปเจ้า A สามสิบเอ็ด ล้อทองนะ เออ ราคาร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ อ่า มาแหกแพ็คดูกันดีกว่า ชุบ อ่า นี่นะครับก็คือตัวรถเจ้า Cefiro เนาะ อ้าวดูใต้ท้องกันก่อนนะครับ ใต้ท้องนี่ครับ มีโลโก้ Majorette Make in Thailand สเกลหนึ่งต่อห้าสิบแปดนะครับ Nissan Cefiro A สามสิบเอ็ด นะครับ นี่รหัสก็ บี เค สองห้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ มีหมุดย้ำนะครับหนึ่งตำแหน่งนะ แล้วก็มีลวดสปริงนะครับสำหรับเป็นโชคอัพ นี่ให้กับตัวรถ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ด้านหน้ารถนะครับ นี่กระจังหน้าก็จะมีโลโก้ของเจ้า Cefiro อยู่นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกันชนนะครับ แต้มสีมาให้กันชนหน้าเป็นสีดำนะ ไฟหน้านะครับเป็นพลาสติกใสนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม เออ ฝากระโปรงนะครับ ก็จะเป็นลายตารางหมักฮอตนะครับ แล้วก็มีคำว่า Majorette นะ อยู่บนฝากระโปรงนี่ครับ กระจกรอบคันนะครับ เป็นพลาสติกใสภายในเป็นเบาะสีแดงนะครับ สวยๆนะ หลังคานะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Majorette นะครับ แล้วก็เบอร์เจ็ดสิบ น่าจะเป็นเบอร์แข่งเนาะ นี่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็เป็นโลโก้ Majorette เช่นเดียวกันเนาะ ด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถก็จะเป็นลายเหมือนลายรังผึ้งนะครับ ลายตารางหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับ ยาวมาเลย นะ สีเทาๆนะครับ ตรงประตูคนขับ ก็จะมีคำว่า Majorette เหมือนกันนะครับ นี่ มีไหมทั้งสองฝั่งเออ มีเหมือนกันนะครับ นะนะนะ คันนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลแบบสี่ประตูเนาะ มีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ ตัวรายละเอียดด้านข้างนี่ล้อนะครับที่ให้มาเนี่ยคันนี้แจ่มนะครับ เป็นล้อสีทองนะครับ เป็นยางจริงด้วย นะ แม็กหกก้านนะครับ มีโชคอัพยุบได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เออ ด้านหลังก็จะดูแข็งๆหน่อยเนาะ นี่ตรงแถวนี้นะครับก็จะเขียนว่าอะไรเนี่ย Racing อ่ะ นะครับ อืม อ้าวด้านท้ายตัวรถนะครับ มีโลโก้นะครับ ตรงขอบฝากระโปรงท้ายเนาะ แล้วก็มีคำว่า Cefiro นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟถอย ไฟเบรกอะไรเนี่ย ถือว่าให้รายละเอียดมาดีนะครับ เนี่ยมองดูแล้วสวยงามนะ มีปลายท่อไอเสียนะครับ หนึ่งปลายออกตรงนี้ เออ อ่าลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าคันนี้ก็คือนี่ครับ เปิดฝากระโปรงหน้าได้แบบนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีเครื่องยนต์อยู่ภายในนะครับซึ่งในกลุ่มรถเหล็กนะครับจะมีเครื่องโมเนาะของเจ้า Cefiro A31 คันนี้นะครับสามารถมาใส่แทนเข้าไปได้เลยนะครับมันจะได้สวยๆคลิปนี้นะครับก็เอารถเหล็กนะครับของ Majorette เนาะเออเป็นเจ้า A สามสิบเอ็ด นะครับรถ drift ของคริสตี้หลุยนะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ